ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพลอง วันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางศูนย์บ่มเพาะเรานะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์น้ำย้อยหม้อร้อนฮิมดอยฮอตคัพนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราจะจัดจำหน่ายในราคา 59 บาท ซื้อ 10 แถม 1 นะคะ โดยที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะส่งเสริมอัตลักษณ์ของชาวอำเภอลอง โดยที่เราจะนำเส้นขนมจีนอบแห้ง และน้ำพริกน้ำย้อยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอลอง มาในรูปแบบ อร่อยสะดวกและไม่ง้อน้ำร้อนค่ะ ขั้นตอนการรับประทานน้ำย้อยหม้อร้อนฮิมดอยนะคะ เราจะมีวิธีการรับประทานโดย 1. เปิดฝากล่องออกมานะคะ แล้วก็ในกล่องจะประกอบไปด้วย พริกน้ำย้อยนะคะ ขนาด 30 กรัม แล้วก็น้ำปลาขนาด 15 กรัม มีช้อนส้อม แล้วก็มีเส้นขนมจีนอบแห้งจำนวน 80 กรัมค่ะ นั้นเราก็จะนำกล่องด้านในออกนะคะ ตัวกล่องชั้นในออก แล้วก็แกะถุงนะคะ เป็นถุงทำความร้อนค่ะ นั้นนะคะ เทน้ำในอุณหภูมิห้องลงไปให้ทั่วถุงทำความร้อนค่ะ
ร่วมสืบสานสงกรานต์ปีใหม่พาเมืองใสหดน้ำจุ่ม
ใส่กล่องด้านในลงไป แล้วก็แกะเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ ใส่ลงไป
งามน้องเสียงซึงสลอเสียง
จากนั้นก็เติมน้ำให้ท่วมเส้นขนมจีนอบแห้งค่ะ นั้นก็ทำการปิดฝานะคะ ให้หม้อทำความร้อนนะคะ ครบ 10 นาทีนะคะ เราก็นำน้ำไปเททิ้งนะคะ เราก็จะได้เป็นเส้นขนมจีนที่เหนียวนุ่มแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เทน้ำพริกน้ำย้อย สูตรต้นตำรับอำเภอลองลงไปเลยค่ะ เพื่อความแซ่บนัวนะคะ
กองของงามแต่
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เป็นขนมจีนน้ำย้อยหม้อร้อนฮิมดอยฮอตคัพค่ะ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ